เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
ถ้วยแก้วกินได้ค่ะ
เออ
ว้าวเป็นดอกไม้เลย
ทุกคน โอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ดึงขึ้นอีกหน่อยดึงขึ้นอีกหน่อย
ไม่อย่างนี้มันน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
หูยิ้มยิ้มดึงข้างๆยิ้มดึงข้างเลย
ได้ได้ได้พอพอก็ได้
พอแล้วลากเลย
โอเคโอเค
YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะจะมาทำขวดแก้วกินได้
วันนี้เราจะมาทำถ้วยแก้วกินได้นะคะอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์จะมีน้ำตาลนะคะ
กระทะไฟฟ้า
แม่ปุ๋ยที่ใช้คือสี่ร้อยนะคะ
คอนน้ำ คอนน้ำเชื่อมเหรอ
เป็น เขาเรียกสี่ร้อยมิลลิลิตรหรอจริงๆมันเป็นตวงแบบตวงของเหลวนะแล้วก็
คอนน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ
corn syrup ค่ะน้ำตาลเชื่อมข้าวโพดนะคะสองร้อยน้ำเปล่า
หมวก ใช้หมวก
น้ำเปล่า
แล้วก็สีผสมอาหารแล้วก็จะมีน้ำแข็ง
สกปรก ก็ไม่ได้ เราจะใช้นั้นทำกิน
มีจานเอาไว้เป็นฐานขึ้นรูปแบบนี้นะคะอันดับแรกเราจะมาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
น้ำตาลกันก่อนนะคะ
โอเค
ใช่วันนี้แก้วเราทำมาแก้วกินได้เราทำมาจากน้ำตาลค่ะอันนี้น้ำตาลสี่ร้อยนะคะ
อันนี้แม่ปุ๋ยจะทำเอง หมดเลยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมันจะพอกับยิ้มแย้มว้าวเหมือนกาวเลย
เสร็จแล้วก็ เฮ้ยกาวน้ำใสเหมือนกาวน้ำใสแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
แต่
อันนี้
หนูยิ้มจับไว้นะ
มันกินได้นะ
ของกินได้แล้วอันนี้ของกินได้ใช่ไหม
หนูยิ้มจับไว้นะยิ้มจับตรงนี้ยิ้มจับตรงนี้ให้มันหยดหยดลงไป
อ่า จับไว้ทิ้งไว้
corn syrup ตรงนี้เขาใส่มันเหมือนในเบเกอรี่ในขนมเบเกอรี่ค่ะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ
อืม
เท่าไหร่อะคะ
สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ
สองร้อยมิลลิลิตร
โอเค เสร็จแล้วก็เปิดไฟที่แม่ปุ๋ยใช้นะคะโปรแกรม
สองร้อยมล
hot pot ความความแรงของไฟใช้แปดร้อยนะคะ
โอเค
อ๋อ
ใช้ไฟประมาณกลางๆค่ะ
ไม่คน
อ่า
ไม่คนนะรอให้มันเดือดให้น้ำตาลละลายไปเรื่อยๆ
ไม่คนเลยเหรอ อ๋อเหรอตอนแรกนึกว่าคนให้เข้ากัน
น้ำตาลของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะแม่ปุ๋ยตั้งไฟไปประมาณห้านาทีนะคะแล้วก็รอต่อไปจับเวลายี่สิบนาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีนะคะแม่ปุ๋ยก็จะมาคนนิดนึงใช่
โอ้โหเดือด เดือดแล้ว
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบน้ำเชื่อมเลย
อันนี้เด็กๆทำไม่ได้เด็ดขาด
ใช่ค่ะมันร้อนมากแผลพุพองมากๆเลยนะคะเห็นไหมแม่ปุ๋ยยังเป็นคนทำเลย
อ่า
หนูยิ้มหนูแย้มไม่ได้ทำนะคะ
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำห้ามเด็กทำ
เดี๋ยวรอยี่สิบนาทีค่ะ
น่ากลัวมาก
ครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะมันจะเกิดฟองเป็นบุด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 อย่างนี้เลยนะ
อุ้ย
ใช่วิธีทดสอบว่าได้ที่หรือยัง
ระวังนะยิ้มนะ
จุ่มลงไปแล้วก็ เออมันขึ้นรูปแล้ว
อืม
เห็นไหมมันขึ้นรูปแล้ว
เหนียวไหมเหนียวไหมหรือว่า
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนกรอบยัง เดี๋ยวเขาดูก่อน
ไม่โกรธ
อ่ะได้แล้วค่ะมันแข็งละได้ละแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะมาวิธีการทำนะคะ
แม่ปุ๋ยจะเริ่มแล้วนะ
แม่ปุ๋ยเดี๋ยวอัดเทใส่ตรงนี้เลยนิดนึง
อุ้ยระวังนะเด็กๆจังหวะนี้
นิดเดียว
อ่ะแค่นี้เหรอ
แล้วแม่ปุ๋ยก็จะหยดสีผสมอาหารใครจะไม่ใส่สีก็ได้นะคะ
แต่สีผสมอาหารมันจะเห็นเนาะ
ใช่ค่ะสีผสมอาหาร
อ่ะแล้วทำยังไงคะ
คนเหรอ
คนเหรอช้อนนี่ค่ะ
เสร็จแล้ว ก็คนตรงนี้ค่ะได้แล้วค่ะ
อ่ะคนแล้วอุ้ยสีเขียวสวย เฮ้ย
อ่ะคนแล้วนะคะ
มันเหมือนสลามเนี่ย
คน เราต้องทำแบบรวดเร็วนะทุกคนเสร็จแล้วแม่ปุ๋ยนะคะก็จะใช้น้ำแข็งนะคะมาถูๆตรงนี้คือฐาน
อุ้ย เฮ้ย
ยิ้มช่วยค่ะยิ้ม
รอง
เร็วเร็วเร็วช่วยช่วยแม่ปุ๋ยช่วย
ช่วยค่ะ
ถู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 อ่ะถูถูแบบนี้นะคะ
แม่ปุ๋ยเร็วยิ้มแย้มเร็ว เร็วต้องทำเวลาต้องทำเวลา
ยิ้มล้างมือแล้วนะ
โอเคพอแล้วค่ะ
อ่ะ
เสร็จแล้ว
จะเย็นไหมเนี่ย
เราก็จะเทนี้ลงไปเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเทแค่ในนั้นใช่ไหม
เทลงไปเลยนะเทลงไปเลยนะ
อ่า เท
รูที่มันแบนๆด้วยสิคะ
ลงไป
เทลงไปเทลงไปร้อนมากเลยนะคะทุกคน
แล้วยังไง อือ ฮึบ แล้วยังไงต่อ
ทำไมแม่ปุ๋ยถึงใช้ คว่ำจานก้นของเราเห็นไหมคะเพราะว่าตรงก้นนะคะมันจะมีขอบขอบนะ
อันนี้ขอ
อ๋
คะ
อ
โอเคแบบนี้ก็รอแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ก็รอแล้ว
ใครอยากทำเร็วๆก็ใช้น้ำแข็งถูขอบ ถูแค่ขอบพอแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยทำให้ยิ้มแย้มดูนะคะถูแค่ขอบพอค่ะเอาขอบขอบพอนะคะทุกคน
อ่า
ทำไมถึงถูขอบรู้ไหมเพราะว่ามันจะได้หยิบขึ้นข้างบนได้ค่ะหยิบขึ้นมาได้นะคะ
เราเอาน้ำเย็นราดเลยไม่ได้เหรอคะแม่ปุ๋ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าน้ำเย็นน้ำเย็นราดเดี๋ยวมันขึ้นรูปไม่ได้ค่ะโอเคเริ่มแข็งแล้วนะแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือของเรานะคะหยิบ หยิบน้ำตาลขึ้นมาค่ะระวังร้อนนะคะขั้นตอนนี้นะ
ค่อยๆแตะดูก่อน
ใช่ค่ะ
หยิบขึ้นมาแล้ว
หยิบ หยิบ หยิบค่ะ
มันจะไม่เป็นจานนะ
เออ
ค่ะหยิบขึ้นมาค่ะ
เอ้ยสีสวยอ่ะ
รอก่อนนะคะ
เฮ้ยมันจะไม่แตกเหรอ
ไม่ค่ะรอก่อนนะคะ
อ่ะ
ขาดรู
เดี๋ยวมันขาด
เออมันจะขาดนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเพราะมันยังมีความร้อนอยู่
เออ
เราจะรีบทำไม่ได้นะคะ
ตรงนั้นขาดฝั่งนั้นขาดหน่อยนึงแม่
อึ๊บเก็บเก็บขึ้นไป
อ่าจุ่มน้ำกันจุ่มน้ำกัน
เพราะยังมีความร้อนอยู่
ไม่ต้องสูงมากประมาณนั้นก็น่ารักแล้ว
ใช่อย่างเงี้ยน่ารัก
เออ
งั้นเตรียมน้ำไว้ค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ต้องเชื่อมดีๆนะ
เดี๋ยวค่อยเจียว
แป๊บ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 
ตรงนั้นมันขาดหน่อยนึงแม่
ตักน้ำแข็ง
เป็นรูเลย ไม่ต้องเอาน้ำตาลมา
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันขึ้นข้างบนมันไม่ยอมยกขึ้น
ตรงนั้นด้านนู้นก็เป็นรู
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง
ตรงนั้นเป็นรู
เดี๋ยวกัน ค่ะ
เออมาเชื่อมมาแปะ
ท่านตักน้ำ
เดี๋ยวกันนะคะ
อาจจะเอามาลาดใส่หน่อย
แข็งที่ว่าช้อนเย็น
ต้องใช้มือเรา
มีฐานด้วยนะอย่าลืมฐานมันล่ะ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
โอ้โห
แม่ปุ๋ยพอได้แล้วไหม จะเอาอะไรขนาดนี้
สูงขนาดนี้ถ้วย
เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวกันนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะขั้นตอนนี้นะคะ นี่มันจะขาดแป๊บนึง
ทำไมต้องเอาใหญ่ขนาดนี้ด้วย
ขาดแล้วโอเคไม่เป็นไร
หนึ่งสูงมาก
อ่ะเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มราดน้ำเลยค่ะตักราดเลยราดลงไปเลยนะใช่อย่างนั้นแหละค่ะราดไปเลย
โอ้มันรู้รู้ด้วย
ไม่เป็นไรราดไปเลยค่ะราดปุ๊บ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 เอาน้ำเย็นเข้าราด
ได้แล้ว
โอ้
เพื่อทำให้มันแข็งตัวนะคะ
แข็งตัวไปเลยทันที
โอเคหยุดค่ะ
ฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้า
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
อยากกินนะอยากจับอ่ะ
แต่แม่ปุ๋ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มันมีรู
เออแล้วจะแก้ยังไงครับแม่ปุ๋ย
ใช่ แก้ไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่มันแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะรอเวลาอย่าพึ่งค่ะแล้วปุ๋ยมีเชอรี่นะคะ
อ๋อเป็นถ้วย
แย้มอยากใส่องุ่นได้ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
ถ้วยแก้วกินได้ค่ะ มา
อ้าว
เรามาลองกัดกิน
มันยังไม่ได้กินเลย
เฮ้ย
แข็งอ่ะโอ้
โอ้
เสียงกรอบจริงด้วย
โอ้
กัดเลย
ว้
โว้
เฮ้ย
าว
วแม่ปุ๋ยจะกัดนะคะ อืม
โอ๊ย
ของ อืม
เป็นยังไง
โอ้แข็งมาก
โห
อืม
ติดฟัน
แข็งกรอบแบบว่าป๊กๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะแข็งมากเลย
เฮ้ยอย่างกับแก้วเลยอะ
ใช่มันเหมือนแก้วจริงๆ
แทบจะบาดมือได้เลยนะเนี่ย
อืม จับให้มันจับให้ดูเลย
ดูดิ
โอเคหนูยิ้มหนูแย้มอยากทำไหม
อยากจะแย้มเหรอ
อยากทำไหมโอเคเดี๋ยวให้หนูยิ้มแย้มลองทำค่ะ หนูแย้มคนเลยค่ะหนูแย้มสีชมพูนะคะแย้มรีบคนเร็ว
เลี้ยงคนเลย
เร็วเร็วมันเหนียวแล้วมันแข็งแล้ว
อืมอืม เฮ้ย เฮ้ย เทเลยเทเลย
โอ้เทเลยโอ้ยหนูแย้มเราเริ่มปล่อยมือก่อนเราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มน้ำแข็ง
เอ้ยเราลืมน้ำแข็ง
ไม่เป็นไรเอาถ้วยไหมถ้วยไหมถ้วยไหม
เอาไม่เป็นไรเอาดิเอาดิเร็ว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 
ตายแล้วเราลืม
เร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
เอาน้ำแข็ง เราลืมเราลืม เราต้องถูน้ำแข็งค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยให้หนูยิ้มช่วยหน่อยหนูแย้มเร็ว
หนึ่งช้อนพอนะ
เอาแค่หนึ่งช้อนเหรอคะชัวร์นะ
หนึ่งช้อนมันจะน้อยไปเปล่า
ใช่มันน้อยไปนะ
อย่างนั้นแหละค่ะ
อ่ะแล้วทำไงต่อ
ของหนูแย้มนะคะอย่าทาตรงกลางไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันดึงขึ้นไม่ได้หนูแย้มต้องทาขอบขอบเลยเหมือนแม่ปุ๋ยเลยนะคะ
อ่ะ ขอบขอบเท่านั้นเอาเร็ว
เพื่อที่เราจะได้หยิบได้ค่ะขอบขอบนะคะขอบขอบ อ่ะเริ่มแข็งแล้ว
เอาแล้วหนูแย้มจะทำยังไง
เอามือจุ่มน้ำไว้นะจุ่มน้ำจะได้เย็นๆ
แต่จับแต่ด้านข้างนะเห็นไหมแม่ปุ๋ยบอกให้จับด้านข้างแล้วดึงขึ้นมาลูก
โอเคอ่ะแม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยให้ดึงขึ้นให้ก่อนไหม
ดึงที่เย็นๆน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
อืม
เนี่ยปุ๋ยดึงรอบๆให้ก่อนได้ไหมคะ
โอเคอ่ะดึงรอบๆให้ก่อนนะคะ
ตอนนี้หนูแย้มจะทำอย่างนี้นะครับ
มันติดตรงกลาง
โอเค อ่ะ
ได้แล้ว
โอเคนะคะอ่ะกางออกงี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาขึ้นนิดเดียวไหม
หยิบออกอ่ะเฮ้ยแย้มสุดยอดเลยอ่ะนี่แย้มยกขึ้นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละนี่แหละโอเค
พอยังพอยัง
พอแล้วยิ้ม
หนูยิ้มเอาน้ำราด
เร็ว
ราดน้ำแล้ว
ไปลูก
เร็วเร็ว เร็วเฮ้ยไม่รั่วด้วย
อย่าใส่น้ำแข็งโอเคพอค้างไว้หนูแย้มพ่อ
เฮ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้
นิ่งไว้นิ่งไว้
เฮ
ค่ะปล่อยมือเลย้
ย
หาน้ำออกแล้วก็เทออกแค่นี้ค่ะ
ไม่กลัวมันหล่นไปด้วยอ่ะ
อ่า
ว้าวเป็นดอกไม้เลย
ทุกคน โอเคอ่ะให้พี่ก้องดูใกล้ๆค่ะหน้าตาก็จะเป็น
ว้า
มันเหมือน
ประมาณนี้นะคะ
วดูสิ
ดอกไม้
แม่ปุ๋ยจะหมุนนะหมุนคริสตัลเลยอ่ะ
ดึงหยิบแล้วก็ยืดขึ้นมาเนาะ
เป็นถ้วยแก้วของหนูแย้มค่ะอุ้ยของหนูแย้มสีสวยมากอ่ะ
อ่าผลไม้มาใส่แล้ว
ใช้องุ่นน่ะตัดกับสีชมพูอ่ะองุ่นเขียว
สวยองุ่นเขียวอ่ะ ว้าว
อ่านะโอเคพ่อแล้ว
ใส่โบให้เชอรี่ใส่โบให้
อ่ะ
ว้าว
น่ารักมากเลยอย่างกับไอติมเลยอ่ะ
<laughs>
กัดเยอะนะ
อ่า เสร็จแล้วค่ะมาแล้วมาปาร์ตี้กันเราชิมอันนี้ก่อนไหมชิมองุ่นก่อน
โอ้จะกัดเลยเหรอ
อื ม
ให้กัด
เป็นเชอรี่เปล่า
ต้องให้กัดนิดเดียวนะถ้าใครจะกัดอ่ะ
อืม อืม
อืม
แม่ปุ๋ยพ่อมีคำถามและสงสัย
เชอรี่ไม่ค่อยอร่อย
ว่าถ้าเราจะเอาออกจากถ้วยได้หรือเปล่าคะ
แม่ปุ๋ยเคยแล้วนะ
แล้วมันแตกเหรอคะ
ค่ะมันจะแตก
แล้วถ้าเราอยู่ดีงัดกักอย่างเงี้ย
มันจะหัก
ลองดูไหมหนูแย้ม
มันจะหักข้างบนนี่เลยเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้โชว์ไว้ก่อนโชว์เออเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวของทำของหนูยิ้มเสร็จก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ เออโชว์ไว้ก่อน อ่าโอเค
ยิ้มใส่สีเลยสีฟ้านะคะหนูยิ้มอ่าหนูยิ้มก็คนเลยค่ะ
อืม
ปิดฝาให้
โอเคได้ค่ะ
โอ้มันเดือดมันเดือด
โอ้มันเดือด
มันร้อนไหมคะ
มันยิ้มแบบเดือดเฮ้
เฮ้ยเพราะว่าของหนูยิ้มมีความร้อนไหมคะ
ย อ่า
ยิ้มหยิบเลย
เฮ้ยถ้าเอานี้ไปใส่ในแม่พิมพ์ไอศครีมแล้วก็ทำเป็นไอ
ให้ปุ๋ยช่วยไหม อุ้ยมันเริ่มแข็งแล้วหรือเปล่า
อุ้ยหนูยิ้มเร็ว
มามาแล้วแล้ว
เร็วหนูยิ้ม
อุ้ยยังเยอะเลยเดี๋ยวก่อน
เร็ว
ได้แล้วได้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงยิ้มใจเย็นยิ้มใจเย็นยิ้มเดี๋ยวก่อนโอ
เร็ว
เอาแค่นี้แล้วไหม
เค โอ้
ดึงมาอีกหน่อยเธอดึงอีก
ยน้อยเกิน
ไม่มันน่ารักแล้วนี่
หน่อย ดึงขึ้นอีกหน่อยดึงขึ้นอีกหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่อย่างนี้มันน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
หูยิ้มยิ้มดึงข้างๆยิ้มดึงข้างเลย
ได้ได้ได้พอพอก็ได้
พอแล้วลาดเลย
เอาพอแล้วโอเค
เฮ้ยไม่รั่วไม่รั่วไอ้ยาของหนูยิ้มเด็ด
ค้างไว้ก่อนยิ้มต้องค้างไว้ก่อนนะให้หนูแย้มใส่น้ำก็
นิ่ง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 
ร้อนอ่ะ
เอาแม่ปุ๋ยจับให้ปล่อยมือเลย
เฮ้ย
เป็นหัวใจเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยโหล้นแล้ว
เก่งไหม
พอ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 
พอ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 
โอ้ลูกยิ้มเจ๋งอ่ะไม่รั่วเลยน่ารักด้วย
พอไม่ร่วงทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันน้ำ
ยิ้มทาเยอะยิ้มทาเยอะ
มันมีความหนา
ยังกับเห็ดเลย
อ๋อ
นี่แบบนี้นะคะข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เออ
โอ้
อ่า
ย
นี่ของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะมาดูเลยค่ะ
โอเค สุดยอด
มาดูใกล้ๆเลยเป็นรูปหัวใจนะคะ
เฮ้อหัวใจสีฟ้า
เชอรี่ราดองุ่น top ใช่ไหม
เอาเชอรี่ใส่
โอ้เชอรี
เชอรี่ top องุ่น
่อ่ะ
ของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคะมันเหลือนิดนึงพ่อบอมอยากจะลองทำเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเป็นคนไปถ่ายนะคะมาแล้วพ่อบอมใส่สีอะไรเหรอพ่อบอมใส่สีฟ้านะคะ
ไม่
โอเคค่ะ
ใส่ทุกสีเลยค่ะ
อ๋อ นะ
พอแล้วป้า
โอเคเสร็จแล้วก็ขูดลงไปเลย เฮ้ย
สีได้อยู่นะ
เป็นสีเรนโบว์เลย ว้าว สวยเลย
สวยมาก
น้ำแข็งค่ะน้ำแข็ง
โอ้ยขอขอบขอบสวย
น้ำแข็งถูๆเป็นลายหินอ่อนเลย
แบบอาสู้สู้
เอาแล้วพ่อบอม
ความหวังยิ้มแย้มอยู่ที่ปลาแล้วนะ
อ้าวหุย
อย่ากดดันสิ
จริง
อย่ากดดันกันสิ
ว้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าปลาพอใจปลาก็บอกนะจะได้ลาดนะ
สูงเลยป๊าป๊ายังยังค่ะอย่าเพิ่งลาด
ไอ้นี่ไง
อย่าเพิ่งลาดป๊าสูงเลยสูงเป็นเจ๊กันดอกไม้เลยพ่อบอม
ปลายกเลย
ใจเย็นใจเย็นของเราค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆเบาเบา
ร้อนไหมให้ยิ้มช่วย
ร้อนร้อนร้อนยิ้มร้อน
เบาเบาป๊าป๊าต้องค่อยๆดึงไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดค่ะ
พออ้าวมา
ป๊าขึ้นอีก ป๊าขึ้นอีกว้าวป๊าขึ้นได้อีก
เดี๋ยว
ได้แล้วป้า เยอะนะ
ขึ้นได้อีก
ป้าพอแล้วแย้มลาดเลย
เร็ว
โอ้ยมันขาดป๊าอุ้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยอะบอม
เร็ว
ป้าพยายามจะทำ
เร็ว เร็วรู้ละรู้ละดี จุ่มไปเลย
ป้าทำได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าระวังมันขาดมันมันแตกค่ะมันด้วยความที่มันกรอบค่ะระวังระวังนะ
ยิ้มลาดเร็วยิ้มลาดเร็ว
ป้าป้าต้องเอาความแข็งออก
นี่ไงได้แล้ว
ป๊าทำยังไงอะ
ไม่รู้ก็ยกขึ้นมาเฉยๆ
เฮ้ยมันหลุดเลยอะทุกคน
อุ้ยแต่มันแตกแตก
จริงเหรอ
อ้า
เพราะว่าเมื่อกี้อะเราใส่น้ำแข็งลงไปกระเทาะมันอะ
รู้ละ รู้ละ อ่ะ
มาทำการซ่อมนะคะ
ยิ้มอย่าพึ่งนะ
ทำการซ่อมนะคะ
ในการเท
เอาน้ำราดเลย น้ำเย็นราดเลยค่ะ เออน้ำเย็นราดค่ะ น้ำเย็นราดค่ะได้น้ำเย็นราดค่ะเย
ป้าถือขึ้น้มา
แทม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 
ว้าว สวยมากหูยอย่างกับดอกไม้เลย หลุดออกจาก ฐานด้วยนะ
ถ้วยไอติม
ได้ไง
โอ้ยจริงของจริงค่ะทุกคน
หลุดได้ไง อ่ะ
เป็นถ้วยไอติมได้เลย
สวยมาก
แย่เอาใส่
สวยมากเอ้ยทาดา
อืม
นี่ก็คือ ทั้งหมดที่เราทำไปกันในวันนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ของแม่ปุ๋ย
แต่ก็น่ารักนะมันเก๋
<laughs> ด้วยความที่มันทำนานไปนานแล้วนะคะ มันก็เลยแบบเริ่มละลายนี่ของพ่อบอมนะคะ
นี่
นี่เลยดูหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะเอาไอศครีมมาใส่ค่ะ บีบ
โห
เป็นไอติมแท่งแต่ก็เอามาแปลงร่างเป็นไอติมแบบนี้ได้
ไอศครีม เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยจับเลย
หัก
จับเป็นไอศครีมโคนเลย
ฐานหักเป็นไอศครีมโคน
ปล่อยมือเลยค่ะหนูแย้มแย้มปล่อยมือเลย
มันมีแค่นี้อ่ะ
โอเค
ว้าว
ว้าว
ว้า
จับข้างล่างเลยค่ะข้างล่างเลย
วหนูแย้มโชว์หน่อย
มันไม่มีรูด้วยเพราะว่ามันมีองุ่นปิดรูอยู่
หนูยิ้ม
อ่าของหนูยิ้มล่ะ
<laughs>
เป็นไอศครีมช็อกโกแลตที่มันเหลือนิดเดียว
มีแค่
โอ้
ลงไป
เราไม่ได้เตรียมช็อกโกแลตไว้อ่ะ โอ้มีแค่นั้น
มาเดี๋ยวเราจะลองกัดดูเมื่อกี้ของหนูแย้มหนูแย้มลองกัดดูค่ะ
หนูแย้มลองกัดเป็นยังไงคะ
เป็นถ้วยกินได้จริงๆหรือเปล่า ของตัวเองอะกัดได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ถ้วยไอติมกินได้
นี่ยัง แม่ปุ๋ยขอกัดเลยนะคะ
หุยกินได้จริง
แม่ปุ๋ยขอกัดของหนูแย้มนะคะ
กินพร้อมไอติม
กินกับไอติมอร่อยมาก
อืม
อืม กินได้จริงๆสุดยอด
อืมมาถือขึ้นของหนูแย้มดูขึ้นของยิ้มดู
ไอติมช็อกโกแลต
ดูของหนูยิ้มดูของหนูยิ้ม
หนูยิ้มอยากกินของหนูยิ้มมากเลยอะอยากกัดของหนูยิ้มมากเลยอะ
เฮ้ยกินกับช็อกโกแลตเลย
แข็งแน่เลยเพราะหนูยิ้มของ
เป็นยังไงแข็งใช่ไหม
กัดไม่ได้มัน
หนูยิ้มหนา
เออมันมันมันหนามันหนาค่อนข้างหนานิดนึงไม่ต้องกัดก็ได้ลูก
มาแม่ปุ๋ยลองกัด
แอะ
มาแม่ปุ๋ยลองกัดมา
มันน่าจะกัดไม่ได้นะ
มีเชอร์รี่อยู่ข้างล่างนะ
เออเฮอ
อืม
บินแล้วเอ้า
เอ้ย ดูดช็อกโกแลตข้างล่างเลยยิ้ม
เฮ้ย
ดูดเลย
ไหนดูยิ้มดูโอ้โห
มีเชอร์รี่
หักเลยดูของพ่อบอมถ้วยทอง
อันนี้ไม่ใช่ถ้วยทองมันคือน้ำตาลไหม
อืม <laughs> โอเค สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทำ
แอะ
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ไม่อย่างนั้น
น้ำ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 
ของร้อนน้ำตาลมันอาจจะลวกมือมันร้อนมาก
อืม ใช
ใช่่สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย